ต่อไปขอเชิญคุณ Thitikan Thitipruethikul ครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ผม Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางตำบลกระทู้พรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจต่างๆของกองทัพให้ไปอยู่ในความดูแลของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสอง กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนเพื่อประโยชน์แห่งการนี้รัฐต้องจัดให้การทหารที่มีประสิทธิภาพ พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบ กำหนดให้กองทัพเรือมีหน้าที่เตรียมกำลังกองทัพเรือการป้องกันราชอาณาจักรและการดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังของกองทัพเรือตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม ข้อมูลจากเว็บไซต์กองทัพเรือสรุปภารกิจของกองทัพไว้ดังนี้ หนึ่ง เตรียมกำลังกองทัพเรือและป้องกันราชอาณาจักร สอง รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สาม พิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ สี่ สนับสนุนการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ห้า สนับสนุนการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน จากที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ไม่ว่าในรัฐรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือแม้แต่ข้อมูลของกองทัพเรือเองที่ได้ระบุชัดเจนว่ากองทัพเรือมีหน้าที่หลักในการป้องกันประเทศ เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจด้านความมั่นคงเป็นสำคัญมิใช่เป็นองค์กรธุรกิจที่ประกอบธุรกิจในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใด ท่านประธานครับแต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่ากองทัพไม่ได้เพียงแต่ทำภารกิจในการปกป้องตามประเทศปกป้องประเทศตามที่ระบุไว้ในกฎหมายเท่านั้นแต่ยังประกอบธุรกิจต่างๆอีกมากมาย ทั้งธุรกิจสถานีบริการน้ำมันสนามกอล์ฟสถานีวิทยุโทรทัศน์สถานที่พักตากอากาศ โครงการจัดการที่ดินต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่ไม่ใช่ภารกิจหน้าที่หลักของกองทัพทั้งสิ้น จึงเห็นควรที่ต้องมีการพิจารณาศึกษาแนวทางในการถ่ายโอนธุรกิจต่างๆของกองทัพให้ไปอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องโดยตรงจึงจะถูกต้องและเหมาะสมมากกว่า ธุรกิจต่างๆของกองทัพมีมากมายหลายประเภทครับตามที่เพื่อนสมาชิกของผมได้อภิปรายไปแล้ว การให้หน่วยงานของกองทัพประกอบธุรกิจเช่นนี้ได้เป็นการเปิดโอกาสให้การนำทรัพยากรของรัฐเช่นที่ดินราชพัสดุของกองทัพซึ่งไม่ได้ถูกนำมาจัดสรรใช้ประโยชน์เพื่อกิจการอันเป็นภารกิจหลักของกองทัพในการป้องกันประเทศแต่กลับถูกนำมาใช้เพื่อทำธุรกิจหารายได้เข้ากองทัพเองอีกทั้งการที่กองทัพมีทรัพยากรของรัฐอยู่ในมือเป็นต้นทุนอย่างที่ดินราชพัสดุนี้ ย่อมทำให้เกิดการได้เปรียบในการแข่งขันทั้งราคาและทำเลที่ตั้งซึ่งไม่เป็นธรรมกับเอกชนที่ประกอบธุรกิจในกลุ่มประเภทเดียวกัน การที่หน่วยงานของรัฐนำทรัพยากรของรัฐทั้งเงินที่ดินบุคลากรมาใช้ทำธุรกิจเพื่อหารายได้เข้าหน่วยงานของตนเองอีกทั้งยังทำให้มีการตรวจสอบได้ยากขาดความโปร่งใส ภาคใต้เองครับก็ไม่น้อยหน้าเพื่อนๆสมาชิกทั้งในกรุงเทพ และภาคอีสานนะครับต่อไป เราเราผมจะมาพูดถึงกรณีสนามกอล์ฟทับละมุจังหวัดพังงา สนามกอล์ฟราชนาวีทับละมุตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเป็นสนามกอล์ฟของกองทัพเรือที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของกองทัพเรือ บริหารงานโดยกองทัพเรือ รายได้จากธุรกิจจัดเก็บเข้ากองทัพเรือ เมื่อเปรียบเทียบราคาสนามกอล์ฟอื่นของเอกชนในจังหวัดพังงาปรากฏว่า ราคาในการเข้าใช้สนามกอล์ฟแตกต่างกันอย่างมากโดยค่าบริการสนามกอล์ฟของทัพละมุราคาต่ำกว่าสนามอื่นของเอกชนกว่าห้าเท่า มีค่าปิดสนามทั้งวันนะครับเพียง สี่หมื่น บาท ราคามันถูกไปไหมครับ ค่ากินฟรีสนามกอล์ฟของทหารเรือบุคคลทั่วไปในวันหยุดราคาหกร้อยบาทค่าแคดดี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ารถกอล์ฟหกร้อยบาท รวมกันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ในส่วนของสนามกอล์ฟเอกชนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทรวมค่าแคดดี้และรถกอล์ฟ จะเห็นได้ว่าราคาต่างกันเท่านี้ ศักยภาพในการทำธุรกิจของกองทัพก็ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าเอกชนแต่อย่างใด ในส่วนของอัตราค่าสมาชิกสนามกอล์ฟครับท่านประธาน ในส่วนของข้าราชการทหารเรือทายสิครับว่าเรียกเก็บกันกี่บาท หนึ่งร้อยบาท ใช่ครับเก็บเพียงหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าแรกเข้าเท่านั้นไม่ต้องจ่ายรายปีในขณะที่บุคคลทั่วไปค่าแรกเข้า หนึ่งพัน บาทรายปีปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคนไทย และ คนต่างชาติค่าแรกเข้า หนึ่งพัน บาทรายปี สองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดครับ นอกจากเพราะว่ามีให้ต่างชาติเข้ามาใช้สนามกอล์ฟในพื้นที่ของทหารได้ด้วย นี่เหรอครับความมั่นคงของประเทศ ที่มีนักกอล์ฟจากนานาชาติมาออกรอบในเขตพื้นที่ทหารที่สมควรจะเป็นพื้นที่เขตปลอดภัย ที่ปกติแล้วประชาชนคนไทยแม้จะเข้าไปใช้ยังยากเย็นแสนเข็ญแต่วันนี้เราก็กลับเปิดอ้าซ่าให้ชาวต่างชาติเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่กับแคดดี้สวยๆในสนามกอล์ฟที่ทับละมุ หากกองทัพอยากทำธุรกิจหารายได้ ผมแนะนำให้ไปทำในสิ่งที่ควรทำครับเช่นต่อเรือรบผลิตอาวุธขายให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยครับ การที่กองทัพใช้ที่ดินและงบประมาณของกองทัพมาสร้างสนามกอล์ฟเพื่อทำธุรกิจแข่งขันกับเอกชนเช่นนี้ย่อมไม่เป็นธรรมเพราะเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐมาประกอบธุรกิจแข่งขันกับเอกชนที่ต้นทุนต่ำกว่าตั้งราคาได้ต่ำกว่าทำให้สามารถแข่งขันกับเอกชนในพื้นที่ที่ทำธุรกิจแบบเดียวกัน หากมีการถ่ายโอนธุรกิจต่างๆเหล่านี้อยู่ในมือของกองทัพให้ไปอยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะทำให้เกิดความโปร่งใสในการดำเนินกิจการการแก้ไขปัญหา ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า และ จัดเก็บรายได้มาเพื่อมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจต่างๆของกองทัพให้ไปอยู่ในความดูแลของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณครับ